สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม ที่นะครับเข้ามารับชมพระเครื่องนะครับผม ในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม เหรียญนะครับเสมาเล็ก หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับผมปีพ.ศ. 2525 นะครับ พระรุ่นนี้นะครับออกที่วัดช้างให้โดยตรงนะครับ ในปี 2525 ชัวร์ๆนะครับผม มีชื่อรุ่นด้วยนะครับ ชื่อรุ่นว่ารุ่นรศ. 200นะครับที่ด้านหลัง นี่นะครับ พระครูวิสัยโสพล วงเล็บทิมนะครับรศ. 200รศ. 200นี่นะครับก็ ย่อนะครับมาจากนะครับผมคำว่ารัตนโกสินทร์ศก200 ปีนะครับ ซึ่งตรงกับปีพ.ศ. 2525 นะครับผม พิธีรศ. 200เนี่ยเป็นพระพิธีใหญ่ของทางวัดช้างให้เลยนะครับก็จะมีสร้างทั้งรูปหล่อนะครับองค์เล็กองค์ใหญ่แล้วก็เหรียญเสมาเล็กนะครับมีเคลือบเรซินด้วยนะครับ องค์นี้เป็นเนื้ออัปปาก้าชุบนิกเกิลนะครับ พระค่อนข้างที่จะสวยนะครับองค์นี้ เป็นเหรียญเสมาเล็กนะครับผม ผมจะเทียบขนาดให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ แบบนี้ที่เลี่ยมทองแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเสมาขนาด ปกตินะครับผม อันนี้จะเป็นเสมาเล็กนะครับเนื้ออัปปาก้าชุบนิกเกิลองค์นี้ผิวสวยนะครับ ดูขนาดกันเรียบร้อยแล้วนะครับ พิธีการปลุกเสกนะครับปลุกเสกที่วัดช้างให้นะครับโดยมีท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวเป็นประธานในพิธีนะครับหลวงปู่หมุนวัดเขาแดงตะวันตกนะครับประทับร่างทรงหลวงปู่ทวดนะครับแล้วก็เกจิ คณาจารย์แดนใต้เนี่ยร่วมปลุกเสกมากมายคับคั่งเลยนะครับพิธีนี้เป็นพิธีใหญ่นะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับของทางวัดช้างให้นะครับ ก็เป็นหลวงปู่ทวดนะครับนั่งสมาธินะครับ อยู่บนฐานบัว มีคำว่าหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ด้านข้างนี้เป็นลายกระหนกนะครับแล้วก็ตรงนี้นี่มีเป็นยัน มาฝั่งนี้นะครับ พระครูวิสัยโสพลวงเล็บทิมรศ. 200แล้วก็มียันนะครับอันนี้เป็นรูปหน้าของอาจารย์ทิมนะครับเดี๋ยวจะลงกล้องให้ดู คราวนี้ก็สวยใช้ได้นะครับ เนี่ยเส้นสายคมปั๊บเลยนะครับ หน้าหลวงพ่อทวดนะครับ ดูเส้นสังคติคมจัดเลยนะครับ ลำตัวมีเส้นสายพึบพับนะครับ บัวเนี่ยเห็นไหมเส้นในบัวเนี่ยเห็นไหมครับ พาแทนคมจริงนะครับ เป็นการแกะบล็อกสดนะครับ เราก็จะเห็นเส้นสายเนี่ยเห็นไหมใต้บัวเนี่ย เส้นสายขนแมวที่ขึ้นเป็นเงาริ้วเนี่ยนะครับ หลวงพ่อทวดนะครับ เหยียบ น้ำทะเลจืด เส้นสายวิ่งพึบพับนะครับ กนก ยัน ห่วงเดิมพร้อมนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลัง พระครูวิสัยโสพล ทิมนะครับ รอสอ200เนี่ยรอยพับ ของโลหะ เมื่อปั๊มนะครับเส้นเสี้ยนศาสตร์ กระจายนะครับ ปืดปาดปืดปาดนะครับ เนี่ยเส้นเสี้ยนศาสตร์ นี่เป็นหน้าของอาจารย์ทิมนะครับรศ200พิธีใหญ่นะครับแล้วก็เหรียญราคาไม่แพงก็ผมว่าโอเคอยู่นะครับน่าแขวนน่าใช้น่าสะสมนะครับ อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ก็สำหรับเหรียญนี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 1,900 บาทนะครับ สนใจโทรนะครับ 098-8541366 เช่นะครับ เหรียญนี้นี่ผมจะตั้งว่าให้เป็นเหรียญที่3นะครับ 1,900 บาทนะครับเหรียญนี้ โทร 098-8541366 เช่นะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องอีก มากมายเลยนะครับก็เชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไป รับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับ นี่ก็เป็นองค์ที่ได้มาใหม่นะครับองค์นี้นี่ ได้มาจากพี่ที่จังหวัดยะลานะครับ ผิวพระโคตรสวยเดิมเลยนะครับเนื้อเงินเนี่ย เพื่อนๆพี่ๆต้องระวังนะครับตอนนี้ผมได้คือเป็นข่าวแท้แน่นอนนะครับเพราะว่าผมเล่นสาย39โคกโพนะครับมีคนลงทุนทำเนื้อเงินเก๊นะครับ ใช้ทุนทรัพย์สูงมากนะครับหมดไปเกือบล้านนะครับเพื่อที่จะทำพระเก๊ออกมาขายคิดดูดิครับ คือ ก็ให้เช่าด้วยความระมัดระวังกันแล้วกันนะครับแต่องค์นี้เนี่ยผมอยากจะนำเสนอเนี่ย เนื้อเงินของรุ่นนี้นะครับถ้าเป็นพิมพ์เล็กเนี่ย มันจะมีครับคาบแบบนี้นะครับ เนี่ยใช้ดูความเก่าของเนื้อเงินได้นะครับ เนี่ยเขาเรียกผิวเดิม แบบนี้เลี่ยมทองแฝงเนี่ยจะสวยมากนะครับ เถาะมหาพรหม เนื้อเงินพิมพ์เล็กหน้าประเช่นะครับอันนี้ก็คลิปนี้ก็มาส่องให้ดูเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆจะได้ จำผิวพระได้นะครับ มาช่องผมนี่แบบสบายนะครับดูพระเป็นแน่นอน เนี่ยมีหลุมมันนี้เนี่ยเป็นพิมพ์ของเขานะครับ เนื้อทองคำก็เป็นนะครับต้องมีบังคับพิมพ์เลยนะครับ ผิวเดิมจัดตรงนี้ สวยมากนะครับ พิมพ์เล็กอาปาเช่เนื้อเงิน พี่ที่ยะลาแบ่งมาให้นะครับ โชว์เห็นไหมครับ ก็พระเครื่องในช่องเยอะมากนะครับก็ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนก็ติดต่อสอบถามพูดคุยกันมาได้นะครับ พระในช่องเยอะนะครับ ชอบก็บอกนะครับ รับประกันแท้นะครับให้ตลอดชีพทุกองค์นะครับ ไม่ต้องห่วงเพียบจริงนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ